สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราอยู่เกม Demon Slayer หรือในชื่อของเกมนี้มีชื่อว่า Training Slayer เป็นเกมจากแอนิเมชันของดาบพิฆาตอสูร เกมสามารถเล่นได้บนโทรศัพท์มือถือหรือ Android ซึ่งมีภาษาไทยอยู่ที่เวอร์ชัน 12 แต่ตัวเกมอัปเดตล่าสุดคือเวอร์ชัน 32 ผมจะสอนตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้นก็คือเราโหลดติดตั้ง แล้วก็วิธีการเล่นเกมอธิบายแต่ละขั้นตอนว่าทำยังไงบ้าง เริ่มต้นที่การดาวน์โหลด ผมจะให้ลิงก์ไว้ทั้งหมด 3 ลิงก์ มีลิงก์รวม ลิงก์ภาษาไทย ลิงก์ภาษาอังกฤษ คุณเลือกมา 1 ลิงก์ คัดลอกมัน และนำมันไปวางบนที่ใดที่ 1 หรือกดเข้าลิงก์เข้าไปเลย <coughs> แล้วมันจะมี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันภาษาไทยกับเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาไทยก็คือ 12 คุณก็ดาวน์โหลดเลย 12 ซึ่งเวอร์ชัน 12 อ่ะ มันจะมีดาวน์โหลดแค่ 5 ตัวละครเท่านั้น ไม่มีดากิ ดากิจะอยู่เวอร์ชัน 32 ทีนี้พอคุณดาวน์โหลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บดาวน์โหลดต่อไป แล้วก็ดาวน์โหลดไป จนไฟล์ดาวน์โหลดเสร็จ คุณก็กดติดตั้งปกติเลย คือแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันนะเนาะ บางคนก็เก็บเป็นไฟล์ ก็กดเข้าไปติดตั้งไฟล์เลย หรือมันดาวน์โหลดเสร็จมันก็ขึ้นบนหน้าจอ คุณก็ดาวน์โหลดแล้วก็กดติดตั้ง พอคุณติดตั้งเสร็จคุณก็เปิดเกม จบเนาะ แล้วก็ ปัญหาของการดาวน์โหลดไม่ได้ 1 มีคนดาวน์โหลดเยอะเกินไป ก็คุณก็ต้องใช้เวลาพักประมาณวันถึง2วัน เพื่อให้ Google Drive ผมมีพื้นที่ให้คนอื่นดาวน์โหลดเนาะ แล้วก็ไฟล์พื้นที่ไม่พอ มันต้องการ 201 MB ก็จริง แต่ว่าคุณก็ต้องเผื่ออีก 201 MB ในการติดตั้ง รวมเป็นทั้งหมด 400 ประมาณนั้น ปัญหาที่พบก็คือพื้นที่เต็ม เครื่องไม่รองรับผล แล้วก็โหลดแอปที่ไม่รู้จักติดตั้งไม่ได้ ก็คุณก็ไปดูจากการระบบบริการของคุณอะนั่นแหละฮะ ซึ่งอย่างที่บอกตัวเกมมีทั้งหมด 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันภาษาไทย แต่จะเป็นเวอร์ชัน 12 ถ้าเป็นเวอร์ชันล่าสุดคือ 32 แต่ตัว 32 จะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันจะมีตัวละครดาคิเข้ามา โอเค มาสู่จุดเริ่มต้นของเกมนี้ก่อน เปิดเกม เข้าเกมมาปุ๊บ มันจะให้คุณพิมพ์ชื่อ คุณก็พิมพ์ไปเลยชื่อคุณ เริ่มต้นการอธิบายเนาะ กับการสอนเล่นขั้นพื้นฐานเลยอะ
เริ่มจากกดโปรไฟล์ข้างบนสุด
โลกของเกมเนี้ยมันก็ไม่ได้เข้าใจยากนักหรอก ก็คือยิ่งค่าพลังคุณสูง คุณก็สามารถกำจัดอสูรได้เร็วขึ้น เริ่มต้นที่ค่า 10 ก็คือตรงนี้ ถ้าค่าเริ่มต้นคือ 10 ต่อมาก็คือ 20 ประมาณนั้น ก็คือมันอยู่ที่ 10 กับ 20 อ่ะ คุณก็สามารถชนะอสูรในเกมนี้ได้หมดเลย ส่วนดาคิจะต้องทำให้ค่าชื่อเสียงตรงนี้นี่ที่มาผมอยู่อ่ะ เป็น 30 แล้วก็เรื่องของเงิน แล้วก็นี่ ดูค่าความสัมพันธ์ของทุกตัวละคร ค่าความชอบ ค่าความเลิฟ อารมณ์ไม่ดี อารมณ์โกรธ ซึ่งอารมณ์ตรงเนี้ยมันเริ่มต้นที่ 10 20 30 อ่ะ คือผมก็ไม่มั่นใจว่าตัวละครตัวหนึ่งอ่ะมันต้องการค่าสถานะประมาณเท่าไหร่ เขาบอกว่าเริ่มต้นที่ 15 ก็คุยช่วยเหลือ แล้วก็ให้ของขวัญ เดี๋ยวผมจะมาสอนทีละ step step ต่อมาคือการโกง การโกงเกมนี้มันไม่ได้ยากเลย คุณกดที่ชื่อของคุณ มันจะมีขึ้นสถานะผู้เล่น สถานะสาว กิจกรรม ทั่วโลก รายการ ให้คุณเริ่มที่สถานะผู้เล่นก่อน มันจะมีบวกเงิน เงิน ค่าชื่อเสียง ความรู้ พลัง พลัง ความงาม เข้าไป เพิ่มไม่เต็มที่อ่ะคุณ สถานะสาวเพิ่มไปเลย ความเชื่อมั่น ความรัก ตั้งอารมณ์ให้เสีย ตั้งสติปกติ ให้เสื้อผ้าได้เลย คือประมาณนั้นแหละ เมื่อกี้ผมเพิ่มเนซึโกะเนาะ ส่วนกิจกรรมอีเวนต์ อันเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเว้ยคุณ ในตอนดึกๆ ถ้าข่าวสารนะคุณถึงจุดหนึ่ง ซึ่งถ้าคุณกดตรงนี้มันขึ้นได้เลย แล้วก็ตรงนี้ข้ามไปกิจกรรมบ่อน้ำพุร้อน อันนี้ก็ยังเป็นระบบสุ่ม มันคือการสุ่ม การเกิดขึ้นบ่อน้ำพุร้อน ถึงคุณสุ่มไป คุณก็ไม่สามารถทำอย่างว่าได้ เพราะว่าค่าสามละความชอบมันไม่ถึง แล้วก็คุณยังไม่ปลดล็อกขั้นตอนของการทำ ต่อไปคือทั่วโลก ก็อ่านเลยคุณ ตามนั้นแหละ มันไม่ได้มีอะไรพิเศษตรงนี้ ตรงนี้พิเศษหน่อย คุณไม่ต้องไปซื้อเองอ่ะเนี่ย คุณก็เก็บไว้ แต่ส่วนใหญ่ผมก็อยากเล่นเกมจบเร็วก็บวกสถานะเอาง่ายสุด แม้ค่าสถานะผมขึ้นมาหมดเลย ทั้งเงินแล้วก็ค่าความชอบสาว อันนี้คือการโกงเกม โอเค วันหนึ่งของตัวละคร การพอเราเริ่มต้นอะเริ่มต้นเกมนะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือออกมาข้างนอก แล้วก็ไปพื้นที่ฝึกอารมณ์ แล้วก็ไอ้รถไฟคนเดียวนี้ที่มันแปลเนี่ย ก็คือฝึกวิชาคนเดียวคุณ ฝึกไปเรื่อยๆอ่ะ จนสถานะ ออกมองหาปีศาจหรือช่วยเหลือ slayer คนอื่นได้อะ ซึ่งอันเนี้ยค่าเริ่มต้นของอันแรกคือ 10 กับ 15 แล้วก็ข้างล่างก็คือ 20 ถึงจะพอจะชนะปีศาจในเกมนี้ได้ คำถามนี้น่าจะพบบ่อยอยู่พอตัว คุณไม่สามารถออกไปล่าอสูรหรือมองหาอสูรได้ เกิดจากที่ว่าคุณยังไม่เข้าร่วมกับกลุ่มปาร์ตี้นักล่าอสูร คุณจะต้องคุยกับชิโนบุก่อนพูดคุยกับชิโนบุ คุณเห็นไหมเข้าร่วมแค่นั้นแหละ เข้าร่วมเสร็จก็เสร็จแล้ว ทีนี้คุณจะสามารถมองหาปีศาจได้แล้ว และก็ช่วยเหลือได้ ซึ่ง2อันเนี้ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ เมื่อคุณมองหาปีศาจคุณสามารถไว้ชีวิต หรือมีอย่างว่า หรือจะกำจัดเธอเพื่อได้เงิน ซึ่งการกำจัดเธอมันไม่ได้เงินเยอะ ผมพูดเลยมันไม่ได้เงินเยอะ ส่วนช่วยเหลือ จะสามารถเพิ่มชื่อเสียงได้ แล้วก็ขอเงิน แล้วก็ขออย่างว่ากับเธอ ซึ่ง ไอกระจายชื่อเสียงมันจะไปรวมกับดาคีด้วย ก็คือคุณต้องมีค่าชื่อเสียงประมาณ 30 คุณถึงจะเจอดาคีได้ แล้วก็ค่าชื่อเสียงมันได้มาจากตรงนี้ที่อย่างเดียวเท่านั้น คุณก็แค่ทำ หรือขอเงินก็ได้ เงินมันจะได้เยอะกว่าการล่าอสูรปกติ ต่อไปคือระบบล่าสัตว์ก็คือระบบไม่มีอะไรคุณก็แค่เอาเงินเฉยๆ มันไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็มีช้อปปิ้งไปช้อปปิ้ง ซึ่งเริ่มต้นจากตรงนี้ก็ได้อ่านป้ายแล้วก็จะมีอย่างว่าขึ้น จะจ่าย 50 เหรียญ ซื้อชุด ก็ชุดคอสเพลย์ให้ตัวละครในเกมนี้ ซื้อไอเทม ก็มีของขวัญข้างล่าง ช็อกโกแลตดอกไม้ ดิวโร ชุดเสื้อผ้าเรา ก็ข้ามไปเลยก็ได้ ตอนกลางคืนของเกมนี้สามารถเลือกได้3อย่าง คือ 1 นอนไปเลยอันนี้ไม่เกี่ยว 1 สายลับสาว ให้เลือกตัวละครที่เราจะเข้าไปแอบดู มันจะมีการสุ่มฉากด้วย แล้วถ้าฆ่าชนะคุณให้ดิวโดกับเขา คุณก็จะมีมันจะมีฉากดิวโดด้วย โอเค 2 ก็คือ การออกไปล่าปีศาจเพื่อเพิ่มชื่อเสียงกับเงิน แล้วก็3คือบ่อน้ำพุร้อน มันจะสุ่ม สมมุติคุณกดพักผ่อนไป มันจะไม่เกิดอะไรเลย แต่ถ้าคุณซ่อนแล้วล่อใครสักคน มันจะสุ่มฉากของตัวละครตัวหนึ่งเข้ามาที่นี่ หรือไม่มีใครมาเลย แบบนี้ ต่อมาคือการจีบตัวละครในเกมนี้ คุณสามารถแชท ให้ความช่วยเหลือกับตัวละคร ให้ของขวัญกับเธอ นี่คือการเพิ่มค่าสถานะ กับตัวละคร หรือคุณจะเปลี่ยนชุดเลยก็ได้ แต่ว่าการจะทำอย่างว่าคุณจะต้องปลดล็อกก่อน อันนี้คือการปลดล็อกไม่สามารถ ทำจากล่างขึ้นบน แต่คุณต้องทำจากบนลงมาข้างล่าง เริ่มต้นมาทีละขั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็ตามนั้น 4 วันติด เพื่อปลดล็อกฉากอย่างว่ากับตัวละครทุกตัวที่คุณอยากทำ ซึ่งมันทำทีละตัวเลยคุณทุกตัวเหมือนกันหมด เริ่มต้นจากตรงนี้ลงมาลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนจบ คุณจึงจะทำอย่างว่าได้ แล้วก็ ถ้ากดเลยตัวละครจะโกรธ แล้วถ้าคุณทำอย่างว่าได้ปลดล็อกหมดแล้วนะ คุณจะมีฉาก cutscene ในบ่อน้ำพุร้อน ตัวละครจะมีค่าสถานะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นของชิโนบุจะเป็นการไปพักผ่อน ของคานาโอะ จะเป็นเล่นรถไฟรบ โอ้ใช้แปลได้ก็คือการฝึกอะ ของมิโซริ จะเป็นการไปเดินเล่นหรือสู้ด้วยกัน ซึ่งผมว่าเรียกเดินเล่นดีกว่า ของเนซึโกะคือการช่วยเหลือเธอ คาซึกิจะเป็นการรักษา วิธีการปลดล็อกตัวละครดาคิก็คือค่าชื่อเสียงถึง 30 ซึ่งได้จากการช่วยเหลือ เหล่า slayer นักล่าปีศาจที่กำลังลำบาก ก็กดสัก 4-5 รอบน่าจะได้แล้วล่ะคุณประมาณ 10 รอบ ต่อจากนั้น คุณกดข้างบนมองหาปีศาจและจะเกิดการสุ่มเจอดาคิ เราจะเจอดาคิ พอเจอดาคิคุณกลับเข้าไปในเมือง พอกลับเข้าไปในเมือง คุณก็จะสุ่มกันเจอดาคิแล้วล่ะ แต่ว่าดาคิจะไม่โผล่ตอนกลางคืน ตอนเช้าๆคุณจะต้องไปหาดาคิเอง แล้วก็พูดคุยแล้วก็ทำตัดวิธีการจีบตัวละครก็เหมือนเดิม คุยจนขั้นสถานะถึง15แล้วก็ปลดล็อกจากบนลงมาข้างล่างค่อยไต่ไต่ไต่ลงมาในการทำอย่างว่าทีละขั้นตอน สำหรับคลิปนี้ทุกคนก็ได้เคยเห็นเกมนี้ผ่านๆกันมาเยอะแล้วล่ะ คือน่าจะเยอะพอตัว แต่ว่าทุกคนก็ชอบสงสัยว่าทำไมตัวเองเล่นไม่มีภาษาไทย อันนี้คือคำตอบเนาะ มันมีแค่เวอร์ชัน12 ต่อจากนั้นตั้งแต่ 12 ขึ้นไป มันไม่มีภาษาไทย คุณก็จดจำเอาภาษาไทยไป แล้วคุณก็ไปเล่น มันไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่หรอก หรือจะใช้ช่วยตัวแปลภาษาอย่างพวก Google ก็ได้มันตัวแปลมันไม่ได้ยากมากรอบเนี้ย ในเรื่องไม่มีเลยเลย แล้วก็ตัวเกมมันเป็นเกมเวอร์ชันโทรศัพท์อ่ะ iOS ก็น่าจะต้องหาวิธีมุดในแบบของคุณอีกแล้วล่ะ แล้วก็คอมพิวเตอร์คุณก็น่าจะต้องใช้ตัวเสริม อย่างเช่น LD Player เนี่ยผมใช้ LD เล่น ก็ข้างๆผมที่คุณเห็น QR Code ก็สามารถสแกนเพื่อ donate ให้กำลังใจผมได้ ตอนนี้ช่องเราก็น่าจะมุ่งสู่ 4,000 sub แล้วล่ะ คืออีกนิดนึงก็ถึงแล้วล่ะ แล้วคลิปนี้ลงก็น่าจะถึง แล้วตอนอย่างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรต่อ แฟนเพจก็ไปได้ดี แต่ว่าได้ยินข่าว Facebook ก็น่ากลัวนิดนึง ใครมีอะไรสงสัยก็ทักแฟนเพจมาเหมือนเดิม ส่วน YouTube ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำอะไรต่อ โปรเจกต์ที่ผมคิดไว้ในหัวก็คือ การเล่าเนื้อเรื่องทำแบบสรุปเนื้อเรื่องเกมอ่ะ ของเวอร์ชันเกม 18 บวกอย่างเดียวเลย พวกเกม Summer Memory อะไรแบบนี้ ก็กำลังคิดอยู่ หรือจะคุยเรื่องอนิเมะ แต่ผมชอบด่าอนิเมะมากกว่าคุยอ่ะ ใครสนใจลองฟังการด่าอนิเมะของผมไหม ถ้าสนใจก็ลองเม้นไว้ข้างล่างแล้วกัน ต่อไปจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็นเนื้อหาอะไรก็ ค่อยคิดแล้วกัน บ๊ายบายฮะ ขอบคุณสำหรับทุกคนด้วยนะวันนี้